หลังจากเมื่อกี้นะครับที่บอลลูนกำลังเป่าลมอยู่นะครับ ตอนนี้ทั้งสองลูกก็ ใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นแล้วนะครับ ว้าว ใหญ่มากๆ ลูกที่เรากำลังจะขึ้นนี่นั่งได้ 5 คนนะครับ ตอนนี้ผู้โชคดีของทางไอวี่ก็ปีนขึ้นไปแล้วไม่รีบเลยนะครับ ไม่รีบเลยแต่ปีนขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นตาของผมแล้วที่กำลังจะขึ้นบ้าง Fire โอ้โห นี่คือไฟที่กำลังจุดเข้าไปในบอลลูนเพื่อให้บอลลูนขยายอย่างเต็มที่ นะครับ ลงมาก็คิดว่าฝ้าน่าจะขึ้นกันทุกคนเหรอครับ <laughs> ต้องมาตั้งแต่ฝ้า
สังเกตจากลูกเรือใช่ไหม
พี่โดมครับ โอเคครับผม กล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามโอเคครับหนึ่งสอง
ครับความรู้สึกผู้โชคดีเป็นไงบ้างครับ ตื่นเต้นไหม เอ้ยผมก็ตื่นเต้นครับ <laughs> เป็นครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไงจะถ่ายจากมุมสูงมาให้ดู This is our captain.
Yes, my name is Wout from Holland.
Yeah, how are you feeling?
Oh, very good. I like to fly.
Yeah, how about the weather today?
Fly balloon. Oh, very nice. Sun is shining. Nice temperature.
Sun shining. Yeah, we're gonna fly
Yes, yes. Fly with the wind.
to the edge of the sky.
Where the wind's gonna bring us.
Yeah. Bye bye.